คือตอนเรานั่งสมาธิเนี่ยเราให้ละตัณหาให้มองเห็นตัณหา แต่พอจะละมันเราก็เห็นแค่ขันธ์ทั้งห้าแล้วตัณหามันอยู่ตรงไหนมันก็คือสัญญากับสังขารถูกไหมครับ
โยมโยงไปตรงนี้เจตนาปฏิทิตากับปรารถนาปฏิทิตาปรารถนาหรือปรารถนาหรือปรารถนา ตัณหาไหม ความอยากไหม นั่นน่ะคือวิญญาณังปฏิทิตังอันเดียวกัน นะ วิญญาณไปตั้งอยู่เนี่ยวิญญาณไปตั้งอยู่เนี่ยพระองค์ตรัสว่าเนี่ยอันนี้คือเจตนาปฏิทิตาหรือปรารถนาปฏิทิตา นั้นตัณหาเป็นตัวนำพาไป ให้ เป็นอย่างนี้ นะ นั้นเวลาเราปัดวิญญาณออกเนี่ยตัณหาดับไปด้วย พอวิญญาณไปตั้งในอารมณ์ปุ๊บเราปัดออกละนันทิละนันทิตลอด นี่เป็นปฏิปทาเพื่อการละฉันทราคะเลยคือตัณหาสังโยชน์เนี่ยนะ จะพูดตัณหาสังโยชน์ก็ได้นะหรือตัวฉันทราคะก็ได้ก็เรียกได้หลายอย่าง นะ ก็อันเดียวกัน อันนี้ก็เป็นสังขารนะเป็นปรุงแต่งขึ้นมานะ
คือเหมือนสายปฏิชี สายด้านล่างนะครับ เวทนาทำให้เกิดตัณหาใช่ไหมครับ ผมก็มองว่าตัวเราที่นั่งสมาธิเนี่ย เราก็เห็นว่ามันมีเวทนาแล้วก็มีตัณหา แต่ที่ผมมองว่าเอาแล้ว คำว่าตัณหาของตัวสัตว์เองครับ ซึ่งมันก็มีขันธ์ห้าอยู่ถูกไหมครับ ทีนี้ถามว่า ความแตกต่างระหว่างการเกาะของวิญญาณ มันยังไง
อ๋อ โยมกำลังไปถึงสัตว์ที่กำลังจะปล่อยขันธ์ห้า นั่นคือสังขาร ที่กำลังปรุงมาเป็น ใช่ มันกำลังปรุง นะเพราะฉะนั้นมันตัว ตัณหาตรงเนี้ยนะมันเป็นสังขารที่ปรุง ดังนั้นสังขารเนี่ยปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณปรุงแต่งสังขารโดยความเป็นสังขาร ความปรุงแต่งซึ่งมันเกิดมาจากเพราะความไม่รู้ว่าอ๋ออันนั้นไม่ใช่มันเลยปรุงแต่ง ทำให้เกิดความเป็นตัวตนขึ้น นั้นทุกอย่างมันก็คืออยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละนะ แล้วก็เพราะว่าความไม่รู้นั่นเอง เป็นเครื่องกั้นนะทำให้เราเนี่ย ไม่เข้าใจ นั้นสัจจะตรงเนี้ยขันธ์ห้าเนี่ยมันเกิดดับ แต่พอเราเห็นมันไม่ชัด ว่ามันเกิดดับ ไอ้ความไม่ชัดตรงเนี้ย มันถูกเรียกว่าอวิชชา นั้นอวิชชาเนี่ยมันเหมือนมันไม่ได้มีตัวหรอกแต่เป็นความที่มันไม่รู้ตรงเนี้ย นะ แล้วพอมันไม่รู้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความอยากมันมีขึ้นมาทันที ซึ่งความอยากเนี่ยมันมีในทุกระดับเวลาบางทีเราพูดเราอาจจะพูดความอยากในระดับของรูป แต่มันมีความอยากในตั้งแต่ระดับของวิญญาณ นามธรรมเลย นั้นพอวิญญาณพอใจในวิญญาณปุ๊บอยากในวิญญาณเอาละ นะ
อาจารย์ครับ โดยนัยยะนี้จะหมายถึงว่ามันเป็นเพียงแค่สังโยชน์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ที่สัตว์มันกำลังจะน้อมไปคว้าภพแต่มันจะละภวะตัณหาหรือละอะไรได้ก็
ใช่
ปุ๊บแล้วก็ดับก่อนที่จะได้
ใช่
คือทิ้งสังโยชน์นั้นได้ก่อน
ใช่
มีไม่ใช่ไม่มีสังโยชน์แต่ทิ้งได้ทันก่อนที่จะได้พบ
ก่อนจะได้พบถูกต้อง
โอ้โห พระอาจารย์ครับในนี้ ตามพระสูตรนะครับผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ยก่อนกระทำกาละเนี่ย ก็จะสิ้นสังโยชน์ห้า
อืม
เพราะฉะนั้น ก็ยังเป็นไปได้นะครับพระอาจารย์ ที่เขาจะทิ้งอุปติปฏิลาภิการนี้ภวะ
ใช่ ใช่
ปฏิลาภิการนี้
ใช่
แล้วจบม้วนเดียวในขณะที่เขาก็ทำกาละเลย
ใช่ใช่ เป็นไปได้ เพราะเราไม่รู้ว่าคนสิ้นสังโยชน์ห้าเนี่ยอินทรีย์ต่างกันอย่างไรบ้างมันไม่ใช่ว่าคนสิ้นสังโยชน์ห้าอินทรีย์ทุกคนต้องเท่ากันเป๊ะ
ครับ
ไม่ใช่ ใช่ไหมคนสิ้นสังโยชน์พระพุทธเจ้าบอกแค่ว่าเนี่ยถ้าสังโยชน์ห้าเขายังไม่สิ้นเขาจะสิ้น ภายใต้บุคคลเนี่ยพันคนที่สังโยชน์ห้ายังไม่สิ้นแล้วจะสิ้นเรารู้ไหมว่าพันคนนี้อินทรีย์ต้องเท่ากันเป๊ะหมด
ไม่
ถึงจะต้องไปเกิดในอุทังโสโตเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่จำเป็น
ไม่ใช่ นั้นสังโยชน์ห้าสิ้นพวกมันจะเข้าไปตีกรอบห้าทันทีเลย ว่าอันตราอุปาหจจะอสังขารสัสังขารอุทังโสโตทันทีใช่ไหม
ครับ ครับ ถ้าเรากลับไปมองเรื่องสังโยชน์ทั้งสามอีกทีนะครับอาจารย์ในเรื่องของกามโยคะเนี่ย
อืม
ผมค่อยกลับไปที่สักกะสูตรอีกนะครับ
อืม
ที่พระเจ้าตรัสกับชาวบ้านเนี่ยบอกว่า ให้ปฏิบัติ อุโบสถ8ประการ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยพระเจ้าท่านจะถามบอกว่าพวกเธอไม่ได้ปรารถนาความเป็นสกทาคามีหรืออนาคามีหรือ
อืม
ก็ผมเพิ่งมาจะมารู้ในรายละเอียดก็ตอนที่เรื่องของกามโยคะวิสังยุตโตนั่นเอง
อืม
ว่าอ๋อพระเจ้าท่านแนะนำให้ปฏิบัติอุโบสถ8ประการเพื่อละกาม
อืม
โยคะทำกาม่โยคะวิสังยุตโตนี่เอง่
ใช ใช
ท่านพระเจ้าท่านถึง refer ถึงความเป็นอนาคามี
ใช่
ความเป็นสกทาคามีแล้วก็อนาคามีต่อ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์จะเป็นเทคนิคที่พระเจ้า
นี่แหละ
มอบให้กับชาวบ้านอันนั้นว่า
อ่า อ่า
ไปเลิกกามซะ
ใช่
แล้วก็จะได้อัปเกรดขึ้นมา
ใช่ ถ้าจะอัปเกรดความเป็นโสดาบันเนี่ยคุณต้อง อุโบสถ8ประการ นะ คุณต้องแถมอุโบสถ8ประการเข้าไป แล้วคุณถึงจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นอนาคามีทำให้กามโยคะวิสังยุตโต
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะอนุมานได้เราๆก่อนว่า
อืม
ชาวบ้านในสักกะนิคมเนี่ยเป็นโสดาบันแล้ว
เป็นโสดาบัน ใช่
แล้วพระเจ้าท่านถึงตรัสบอกว่าไปเลิกกามซะ
ใช่ อ่า
แล้วก็อัปเกรดไปเลย
ถึงถามไงถึงถามชาวบ้านสักกะว่ารักษาอุโบสถ8ประการกันบ้างไหมก็บอกรักษาบ้างไม่รักษาบ้างประมาณนะเนี่ย
ครับ
น่ะโดนเลยเห็นไหม เนี่ยโสดาบันยังประมาท